หาคลิปที่2นะคะ ได้1ลังไปแล้วนะคะ เราจะได้ลังที่2จะเป็นเสื้อแขนยาวเป็นกระเป๋าอะไรอย่างนี้นะคะ เราต้องเก็บให้เลยให้หมดเลยนะคะ ถ้าใส่เราใส่ไม่ได้เราก็เอาไม่เลยก็เอาให้เขาไปเลยนะคะ มันก็เป็นกระเป๋าใบนี้ ก็ให้เดี๋ยวดูมีเงินไหม ว่าให้เดี๋ยวมันโดน นี่นะคะ กระเป๋า หนึ่งใบก็ให้ไปเลยค่ะ เพราะเราไม่ได้ใช้นะคะ เอาไปใส่ห้องกับเก็บใบจ้านะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ ใบนี้ก็สวยนะคะ ใบนี้ก็สวยเด้อนะคะ ใบนี้มันก็จะพังๆแล้วล่ะค่ะ มันนานไม่ได้ใช้งานนะ กระเป๋าก็ยัดๆไป ใส่อะไรมันจะใส่อะไรได้ อะไรที่มันมีมันเกิดประโยชน์ต่อคนเราก็ให้ไป อันนี้ใช้ได้อยู่ค่ะ หนูจะเอาไปใส่โทรศัพท์หนูเดี๋ยวนี้ละค่ะนี่ กระเป๋าใบนี้ใช้ได้นะคะ ใส่โทรศัพท์ใส่กระเป๋าเงิน หนูไม่ค่อยได้ขึ้นมาบนบ้านเท่าไหร่ นี่กระเป๋าถือ ให้เข้าไป อะไรให้ได้ก็ให้เข้าไป ใบนี้ก็สวยค่ะ ใบนี้ใช้ นี่ก็ มีลิปด้วย ใบนี้เดี๋ยวไว้เก็บไว้ให้กระเทยน้อยก็ได้ใบนี้ กระเป๋าสะพายก็มีค่ะ กระเป๋าสะพายก็มีอะไรในนี้ ทิชชู่เอาไว้เก็บอึเด็ก นะคะ อันนี้ก็ไว้ก่อน เอาไว้สัก3ใบ นะคะ ก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ตู้นี้ก็ว่างแล้วนะคะ เก็บให้หมดจ้า ตู้นี้ก็ว่างๆแล้วนะคะ เราจะมาดูว่าเราจะใส่เสื้อแขนยาวกี่ตัว ตัวนี้ก็เป็นเสื้อแขนยาวนะคะ ตู้นี้เราจะเก็บให้เลยค่ะ ถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็ต้องให้เขาต่อนี่ค่ะ เอาให้เศร้าดอยด้วยจ้านะคะ พระอาจารย์ที่วัดที่หนองบัวลำพูนะคะ ท่านไปทุกปีนะคะ ท่านไปแจกด้วยตัวท่านเองนะคะ นี่เสื้อแขนยาวใส่ได้หมดนั่นแหละค่ะ ก็ให้ไปนะคะ ไม่ได้ใช้ก็ให้ไปให้ไปอันนี้ชุดทหารเก็บไว้นานแล้วนะคะให้ไปของผู้ชายของสามีคนไหนก็ไม่รู้แหละ เพราะว่ามีสามีเยอะ อันนี้ชุดอะไรนี่ ชุดคลุมข้างในก็ไม่ได้ใส่ก็เอาไป นี่ชุดทหารชุดสามี ชื่ออะไรนี่ภูวรนภูพลพันธ์วรพลภูพลพันธ์ เข็มขัดก็มี กองบิน2 3เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนจะได้ว่าเอ้ยมีผัวหลายคน อันนี้ก็เป็นสปอร์ตใส่ได้อันนี้ชุดขาวเด็กน้อยนี่ชุดนักศึกษา แต่ใส่ไปเพราะว่ามันมีประโยชน์จริงๆค่ะนะคะ เราไม่ได้ส่งไปทางไปรษณีย์เพราะว่าพระอาจารย์ท่านไปเองนะคะเพิ่นไปเองของเพิ่นแล้วจ้ะนี่ชุดสูทตัวนี้ก็สวยอยู่นะคะนี่เสื้อสูทก็เอาไปเลยนะคะ ไม่ได้ใส่ไม่เป็นนะชุดสูทใส่ได้ไหมนี่จะหลวมแล้วเดี๋ยว เว้ยไม่ได้ค่ะ ดิฉันอ้วนมากเลยค่ะ อ่ะตัวเล็กเอาไปเลยค่ะ ไม่มีการนำไปขายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราให้ก็คือให้ทำบุญทุกท่านนะคะ FC นะคะ เสื้อแขนยาวก็เอาไป ท่านจะไปแม่ฮ่องสอนไปเชียงรายทุกปีจ้ะ หนึ่งลังผ่านไป มีอะไรอีกตัวนี้ใส่ไหมใส่ไปอันนี้ใส่ไปส่งไปท่งไปท่าได้อยู่ ใส่ไปท่งไปท่าได้อยู่ ตัวนี้สวยไหมคะ ตัวนี้เอาไว้ก่อน นี่ยังกับค้นๆปะ อันนี้มันเก่าถ้าอันใดที่เก่าๆแล้วก็ไม่ให้อันนี้เสื้อในตัวนี้ก็ซื้อมาใหม่นะคะ ซื้อมาใหม่เดี๋ยวหนูจะเอาไปใส่ก่อน อันนี้ก็เป็นชุดที่แบบว่า ไม่ได้ใส่อะไรก็เป็นหมวกไหมพรม หมวก อันนี้ไม่มีอะไรหรอก อันนี้ไม่ได้ให้จ้ะมันเป็นบ่เลิศ เขาหายแต่วันนี้เขาหายแต่เลิศจ้ะเรามาทำความสะอาดบนบ้านนะคะวันนี้ โอเคค่ะมาดูตู้นี้มีอะไรอีกไหม
2 ถุง 20 บาท หวานที่ชาอร่อยสนใจเชิญกันได้เลยครับ2 ถุง 20 บาท มะขามหวานเพชรบูรณ์2 ถุง 20 บาทขายกันถูกๆครับด้านหน้าด้านในสนใจเชิญกันได้2 ถุง 20 บาท
สวัสดี FC ค่ะ
ขายกันถูกๆครับสนใจเชิญกันได้มะขามหวานเพชรบูรณ์2 ถุง 20 บาท มะขามหวานเพชรบูรณ์2 ถุง 20 ครับ เนื้อเหนียวเคี้ยวอร่อยหวานดีทานอร่อยเลยครับ2
เสื้อแขนยาวตัวนี้ก็สวย
ถุง 20 บาท
ให้ไปเลยค่ะ
เดินมาดูมาซื้อกันได้เลยครับ2 ถุง 20 บาทมะขามหวานเพชรบูรณ์มาใหม่สดเชิญกันได้เลยครับ2
อ๋ออันนี้มันรูดไม่ได้เนาะ
ถุง 20 บาทขายกันถูกๆครับ
พระอาจารย์เพิ่นเอาไปแจกเองค่ะ
มะขามหวานเพชรบูรณ์ครับ
นะคะ เอาไปแจกเอง
กันได้2 ถุง
ไม่ได้ส่งไปรับรองถึงมือแน่นอนค่ะ
2 ถุง 20 บาท
ถึงมือเล็กหน่อยแน่นอนจ้า
อร่อยเลยครับ
ส่งต่อสิ่งดีๆ อันนี้ชุดนี้ก็ ชุดยาวๆจะเอาไปใส่ที่กกอกตัวนี้นะสวยดี นี่ จะไปใส่ที่กกอกเอาไปซักก่อน มันด่างๆแซ่ไฮเตอร์บริใส่โดน ชุดนี้ก็ใส่ไม่ได้เดี๋ยวถ้าเกิดเอาไปนี่ก่อนชาวดอยก็คงไม่เซ็กซี่หรอก ไม่ใครกล้าใส่หรอกนอน นี่อ่ะทั้งที่หนูได้ใส่ แบบตลกตลก ตัว ได้ ตัวนี้ก็เอาไปเลย มันก็ไม่ไหม้หลายอยู่จ้าไม่ไหม้หลายอยู่เด้อนะคะอันนี้ก็จะใส่อยู่ เสื้อแขนยาวพวกนี้ก็จะเอาไว้อีกตู้หนึ่ง เก็บไว้เป็นตู้เป็นตู้ไปค่ะสามส่วนสามอย่างก็ว่าไป สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เด้อนะคะไม่ได้ อันนี้ทำงานบ้านค่ะต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็ไม่ได้เอาไว้เยอะนะคะเราก็เอาไว้เท่าที่เราจะใส่เท่านั้นแหละ ตัวนี้ก็สวยตัวนี้ก็ สวยด้วยจ้าตัวนี้ มันมีการเอาไปขายด้วยจ้าเราให้ไปเลยค่ะตอนนี้หนูใส่ไม่ได้เดี๋ยวตัวนี้เอาไปเลย มีแต่สวยๆมีแต่งามๆจ้า นี่ตัวนี้ก็เซ็กซี่ตัวนี้ใส่ได้ค่ะตัวนี้ใส่ได้ ตัวนี้ก็สไตล์คุณครูเอาไปเลย สวยเหมือนกันจ้า นะคะ อันนี้ก็สวย ตัวนี้ใส่คายตามงคงตัวนี้ เป็นเมียเป็นผู้บริหารนะคะ ตัวนี้คุณกิให้คุณนิวให้มาค่ะสวยเก็บไว้ใส่อยู่ ก็เราก็เก็บไว้เท่าที่จำเป็นใส่จ้ะ ตัวนี้ใส่ไปท่งไปท่าได้อยู่จ้าตัวนี้ก็คือว่าใส่ไปนาไปทำเวียกไปทำอะไรอยู่บ้านได้อยู่ครับมันเป็นแบบ ลำลอง เราเอาให้เกิดประโยชน์แก่ท่านทั้งหลายนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ อันไหนที่มีประโยชน์เฮาก็เก็บไปเพิ่น เสื้อใน ชุดชั้นในเฮาก็มี นะคะ เรามาดูชุดชั้นในตู้นี้ก่อนนะคะ มันเป็นแต่ได้เอาให้เพิ่นบ่ สวัสดีค่ะนะคะ ให้เพิ่นหาสายเอาบ่ชุดนี้ก็งามดีหาสายเอา ใส่กันละค่ะ อันไหนไม่งามก็ไม่ให้นะคะ ถ้าเป็นมือหนึ่งก็ไม่ได้ให้นี่กระโปรงนักศึกษากับชุดนักศึกษาไปเลย อันใดบ่ใหม่ก็บ่ให้เด้อจ้า อันนี้มันผ้าอิหยังนี่ ผ้าอิหยัง อ๋อ ผ้าขาวผ้าหยังตัวนี้ ผ้าขาวไว้ถ้าคล้องไหล่ไปไว้ถ้าห่ม นี่ก็แบบตู้โต๊ะตู้หยัง เอาไว้คนละอันเพิ่น นี่ก็ ใส่ได้บ่ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้เอาเจาะไอ้แจ๊ะเอาไปให้เด็กน้อยใส่ สวัสดีค่ะนะคะ 9 นาทีแล้วนะคะ 9 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะอยู่ด้วยกัน กับหนู10 นาทีแล้วนะคะ เด็กน้อยฉะนั้นไปใส่อ่ะพี่โป้พี่โป้มีวันมีวัน มีวันนี่ใส่มีวัน เอ้ยมีวันไม่ลงไปหรอทีมีวัน มีวันมีวันนี่ใส่มีวัน อ้าวอ้าว มีวัน นี่ไงยังไม่ได้ลงไปเขาเพื่อนเขาอยู่นี่10 นาทีแล้วนะคะ ให้มันได้14 นาทีก็แล้วกันจ้า เออเสื้อแดงตัวนี้ก็สวยโอ้ตาย นี่สีแดงตัวนี้หนูก็ใส่ได้อุ้ยหนูไม่ได้ขึ้นมาหาโดนแล้วจ้าคือสวยแต่อะใส่เสื้อในคือ ปีใหม่แล้วปีนี้ทั้งปีไม่ได้ใส่ผ้าเสียใน <laughs> ปีนี้ทั้งปีเสื้อในไม่ได้ใส่จ้านะคะ อันนี้ก็ใส่ได้ อันนี้ก็ใส่ได้ กางเกงอันนี้ก็เอาไปให้เขาด้วยกางเกงขาสั้นน่ารักน่ารัก อันนี้ปลอกหมอนเหรอ ปลอกหมอนก็เอาไปให้เขาด้วย ถ้าเกิดเขาได้ใส่ ได้ใช้นะคะสองลังจุกๆจีสติงก็ไม่ได้ใส่หรอกมา จีสติงก็คือจะไม่ได้ใส่หรอกจ้ะ โอเคอ่ะเสื้อตัวนี้ก็มีนี่เสื้อตัวนี้ก็งามด้วยจ้าเห็นบ่งามกว่าดอกเสื้อตัวนี้หนูใส่ได้บ่ เสื้อตัวนี้หนูใส่ได้บ่วะเอาเสื้อตัวนี้ไปใส่เบิ่งก่อน เสื้อใส่ได้ ใส่ได้ก็บ่เอา เก่งเอ้ยมีหลายสามีจ้า อันนี้ก็ที่ใส่ผมเอาไปด้วย ส่งต่อที่ใส่ผม อันนี้ก็ที่คาดผม ของพี่สาวซื้อให้จะใส่อยู่ เอาไว้ก่อน ก็จะเอาไปใส่ ตู้นี้ก็สิเบิดแล้วจ้า ตู้นี้ก็สิเบิดแล้วนะคะ ตัวนี้ใส่ได้ไหมเนี่ยเอาเสื้อตัวนี้ไปด้วย เสื้อแขนยาวกันหนาวตัวนี้ก็เอาไปด้วย นี่ก็ตัวงามๆจ้า เต็มแล้ว พับเนี่ยไม่ได้พับเรียบร้อยเพราะเป็นไดดอก ตัวนี้ก็จะใส่ดูอยู่ ใส่ได้อยู่พอกว้างๆ มื้อนี้ก็บ่แล้วเวียกง่ายเด้อจ้า อาบน้ำให้มื้อนี้เฮ็ดเวียกเบิดมื้อต้อนรับปีใหม่นะคะ ต้อนรับสิ่งดีๆนะคะ นะคะ เก็บไว้ เราก็จะเอาไปให้พระอาจารย์นะคะ ตั้งไว้ก่อน โล่งตู้นะคะ โล่งตู้ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ